สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในหรรษาปัญญาทิพย์เราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่เราเรียนมีห้องเรียน ห้องอาหาร ห้องครูใหญ่ ห้องธุรการ ห้องพยาบาล ห้องพักครู มีห้องน้ำห้องสุขา สะอาดตา น่ามองดู สนามเด็กเล่นใกล้ประตู มีคุณครูคอยดูแล เด็กๆ คะ โรงเรียนจะน่าอยู่นะคะ ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดี บริเวณโรงเรียนจะสะอาดเรียบร้อยนะคะ ในโรงเรียนเราจะมีบุคคลนะคะต่างๆ มีหน้าที่ต่างกัน เช่น ครูนะคะ ครูจะมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ สอนหนังสือเด็กๆ มีใครอีกคะ มีแม่ครัว มีภารโรง มีนักเรียนใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนเอาเด็กๆดูนะคะ โรงเรียนน่าอยู่เป็นอย่างไร โรงเรียนน่าอยู่ต้องเป็นไงคะ สะอาดใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะ โรงเรียนภาพไหนที่น่าอยู่นะคะ สภาพแวดล้อมดีนะคะ ต้องสะอาด ไม่มีขยะค่ะอ้าวบุคคลในโรงเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ บุคคลในโรงเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างอ้าวดูนะคะ มีคุณครู คุณครูมีหน้าที่ทำอะไรคะ สอนหนังสือมีนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่เป็นไงคะ เรียนหนังสือ ภารโรงก็ดูแลทำความสะอาด ส่วนแม่ครัวก็ประกอบอาหารใช่ไหมคะ อันนี้คือหน้าที่ของบุคคลแต่ละคนในโรงเรียนส่วนกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถทำที่โรงเรียนได้นะคะ เช่นเรียนหนังสือ เล่นเครื่องเล่นสนามนะคะมีเรียนหนังสือเล่นเครื่องเล่นสนาม วาดภาพระบายสี ปลูกต้นไม้ ฟังนิทาน เล่นไม้บล็อกนะคะเด็กๆดูนะคะ นี่คือกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียนได้นะคะอ้าวต่อไปนะคะ ในโรงเรียนในห้องต่างๆนะคะ จะมีมุมต่างๆในห้องนะคะ มีมุมต่างๆในห้องจะมีมุมบล็อก มุมหนังสือ มุมนิทาน นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็มีมุมดนตรี มุมวิทยาศาสตร์นะคะ มุมเกมการศึกษา ให้เด็กเลือกเล่นนะคะ ตามความสมัครใจของเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้วเป็นไงคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วย การดูแลรักษาโรงเรียนนะคะ เด็กๆเป็นไงคะ ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียน เก็บของเมื่อเล่นเสร็จเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะคะ นี่คือหน้าที่ของเด็กๆที่เราต้องช่วยกัน ส่วนสถานที่ต่างๆในโรงเรียนมีอะไรบ้างคะ มีสนามเด็กเล่น มีห้องเรียน มีมุมต่างๆในห้องเรียนใช่ไหมคะ ที่เด็กๆเล่นได้เล่นกัน ในเรื่องของโรงเรียนในหนังสือเล่มนี้นะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะครูยาพูดถึงเกี่ยวกับโรงเรียน เกี่ยวกับบุคคลก็คือมีครู มีภารโรง มีแม่ครัวนะคะ มีเด็กนักเรียน และก็พูดถึงกิจกรรมต่างๆที่เด็กเล่นร่วมกันนะคะ วันนี้ครูยามีงานให้เด็กๆทำตั้งแต่หน้าที่ 13 นะคะ ในเล่มนี้ถึงหน้าที่ 16 นะคะ มีอยู่ 4 หน้า ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ